หรือแม้แต่เดียวเท่านั้น
ที่ สองห้าหกแปด ครับ
สำหรับในส่วนของโครงการเจ้าบ้านที่ดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธีมที่สำคัญมากๆ ในการที่จะเตรียมความพร้อมนะคะ ในส่วนของผู้ประกอบการและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เพื่อที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการที่รองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ โดยในปีนี้นะคะเราก็ ใช้ธีมก็คือว่าปลุกท่องเที่ยวไทยสู่ความยั่งยืนนะคะ โดยในกิจกรรมของเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยเรามี สาม ส่วนที่สำคัญนะคะ ส่วนแรกเลยก็คือในส่วนของเรื่องของ Tourism Trend and Talk ซึ่งปีนี้นะคะเราก็มีกูรูและก็อินฟลูเอนเซอร์ในสายต่างๆนะคะ ที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องบนโลกออนไลน์ และการเข้าไปมีส่วนร่วมบนโลกออฟไลน์และออนไลน์ที่สำคัญกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ส่วนที่สองเนี่ยก็คือในส่วนของเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะเวิร์กช็อปตั้งแต่เขาเรียกว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ใครที่อยู่ในส่วนไหนเนี่ยเวิร์กช็อปในแต่ละกิจกรรมจะมีความสำคัญอย่างมาก และส่วนสุดท้ายนะคะก็คือห้องสัมมนา สัมมนาเนี่ยก็จะได้มีการเรียนรู้นะคะ ในส่วนของ upskill reskill ในเรื่องต่างๆ และที่สำคัญค่ะ ในการจัดกิจกรรมเจ้าบ้านที่ดีในครั้งนี้ นอกจากที่เราจะได้ upskill reskill ผู้ประกอบการในในสายป่านห่วงโซ่อุตสาหกรรมแล้วเนี่ยเรายังได้รับฟังเสียงสะท้อนของทั้ง stakeholder ทั้งหมดเพื่อที่จะไปพัฒนาปรับปรุง แล้วก็ดำเนินการในส่วนของเจ้าบ้านที่ดีในปีต่อไปนะคะ ซึ่งในปีนี้เองเนี่ยเราก็มีผู้ที่เข้าร่วมสนใจนะคะมากกว่า สองพัน ราย และตอนนี้เราก็ยังเปิดรับสมัครนะคะ ในส่วนการฟังกิจกรรมบนโลกออนไลน์ได้นะคะ เจ้าบ้านที่ดี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอท คอม นะคะ เราจัด สอง วันวันที่ สิบสี่ และก็วันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งค่ะก็คือว่าในช่วง ไตรมาสสุดท้ายของปี เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนส่งเสริมให้เกิดความทรงจำความประทับใจที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในช่วง quarter สุดท้ายค่ะ